แต่ไอ้โบดำเนี่ยผมคิดว่าเรื่องนี้แหละมันเป็นเรื่องที่จะต้องพูดกัน
อืมครับ
คนที่นิยมชมชอบรัฐบาลที่ได้หนึ่งบาทไปเนี่ยเขาบอกนี่คือผลงานของรัฐบาล
อืม
อืมครับ
ผลงานของรัฐบาลโดยพรรคไทย โดยพรรคเพื่อไทยที่เห็นใจประชาชนผู้ทุกข์ยาก
พรรคเพื่อไทย อืมครับ
นะครับไปเอาเงินงบประมาณแทนที่จะใช้ในด้านอื่นๆเนี่ยมาแจกประชาชนถึง หนึ่งหมื่น บาทต่อคน
อืมครับ
โดยเฉพาะกลุ่มเป้าหมายแรกเนี่ยก็คือกลุ่มผู้เปราะบาง
ครับ
แล้วก็ผู้พิการ
อืมครับ
นะฮะ ก็ถือนี่เป็นผลงานชิ้นโบแดง
อืมครับ
แต่ หลายคน รวมทั้งพวกเราเนี่ย อาจจะตั้งคำถามเอ๊ะมันโบแดงหรือโบดำเพราะนั่นคือการสร้าง ภาระรายจ่าย
ครับ
ให้กับประเทศชาติแล้วก็ไปตัดโอกาสในส่วนของโครงการอื่นๆที่จะได้พัฒนาประเทศอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยแต่ถูกต้องไปตัดเอามานะครับเพื่อที่จะมาทำเป็นกองทุน
ครับ
ในการที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจ
ครับ
อันนี้เราไม่ยังไม่พูดถึงล็อตสองนะเพราะยังไม่มียังไม่เห็น
ยังยังไม่มีกำหนดฮะ
อ่ายังไม่มีกำหนดก็พูดแบบภาษาชาวบ้านเขาบอกว่า
ไอ้ล็อตสอง ล็อตสองที่ จะจะลดเงินด้วยซ้ำไปใช่ไหม
ครับ
ไม่รู้ผมผมยังไม่ไปแตะคุณศักดิ์ชัยผมยังไม่ไปแตะ
ข่าวบอกว่าเหลือห้าพันแล้ว
ผมยังไม่ไปแตะผมจะไม่ทำอะไรที่ไป
อืม
ถ้าเรายังไม่มีข้อมูลเหมือนสุภาษิตชาวบ้านเขาบอกว่าไม่มีมูลหมาไม่ขี้
ครับ ครับ อืม
มีมีรัฐมนตรีช่วย
ผมจะไม่ไปแตะล็อตสอง
รัฐมนตรีช่วยให้สัมภาษณ์แล้วนะคุณสุปัน
โอ้ยคุณศักดิ์ชัยไอ้คุณนรัชชัย
อ่า
เดี๋ยวก็แบบอีหลอบเดิมแหละ
<laughs>
<laughs>
ก็ต้องเราว่ากันตรงไปตรงมานะด้วยความเคารพ รัฐมนตรีทั้งสามท่าน
ครับ
สี่
อืม
ครับ
ท่านดิ
อืม
ครับ
ห้าท่านดิ
ครับ
ครม.เศรษฐาสองท่านไงคือท่านนายกอดีตนายกเศรษฐากับรัฐมนตรีคลังไง
ครับ
อ่า
อ่าแล้วก็มาชุดนี้เนี่ยรัฐมนตรีคลังเปลี่ยนใหม่ แล้วก็
อืม
อืม
ในส่วนของรัฐมนตรีช่วยเดิมไง ก็ต้องรวมเป็นสามคนที่พูดเรื่องนี้ พูดแต่ละ
อืม
ครับ
ครั้งเหมือนกันไหมอ่ะ
อืมอืมอืม
อ่าฮะ
ไม่เหมือนกันแต่เวลามีปัญหาขึ้นมาเนี่ยอย่าไปฟังใครให้ฟังผม
อืมครับ
ครับ
ใช่ไหมก็ฟังผมไงออกอ่าวออกทะเลกันไปเนี่ย
<laughs>
เดี๋ยวไหมฮะก็พูดไม่ไม่เหมือนกันสักอย่างเลยอ่ะ
ครับ
บางทีเราบอกนี่ทำไมไม่ทำวอลลุ่มอ่ะ
อ่า อืม
หมายถึงวอลลุ่มเรื่องแจกเงินดิจิตอลนะก่อนหน้านี้ตอนนี้มันไม่ใช่แจกเงินดิจิตอลแล้วไงมันกลายเป็นเงินกระตุ้นเศรษฐกิจ
ครับ เออ ใช่ครับ
ครับ
ซึ่ง ถ้าพูดกันแบบตรงไปตรงมานะคุณศักดิ์ชัยนะ
ครับ
เราเคยพูดถึงเรื่องของรัฐบาลเสียสัตย์เนี่ย
อืม ครับใช่
อืมอืมครับ
โดยเฉพาะเรื่องของการแจกเงินดิจิตอลเนี่ย ตอนนี้พอโอนเงินเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยเอินโอนเงินสดเข้าไปเนี่ย
นี่ก็สินสัตว์
นี่คือเสียสัตย์มีผลสำเร็จที่ผมบอกไง
ครับอืม
เพราะมันไม่ใช่เป็นเงินดิจิตอลแล้วไงเป็นเงินสดโอนเข้าไป
ครับ
ครับ อ่าฮะ